สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มุ้ยจะพาทุกคนมาจอบผักหนามค่ะ เพราะว่ามื้อนั้นพามาเก็บแล้วเนาะ แต่ว่า อ่าบ่ได้ให้เห็นหน้าผู้เก็บแล้วก็บรรยากาศในการเก็บ นี่นะคะ ทุกคน มันจะเป็นท้องร่องแบบนี้เนาะ แล้วตอนเนี้ยยอดผักหนามเนี่ยกำลังแบบปงงามเลยค่ะทุกคน ต้องขออภัยในความที่ว่ามุ้ยแบบ ฮี่หนาอันนี้เนาะค่ะ เพราะว่ายัง ยุงมันเยอะค่ะทุกคน ยุงเยอะมากนะคะ อาจจะพูดทั้งภาษากลางแล้วก็ภาษาอีสานนะคะ ซึ่งเป็นภาษาถิ่นบ้านเกิดของ Mui Rui นะคะ ปนๆกันไปเนาะทุกคนเนาะ เนี่ยมุ้ยก็เลยวันเนี้ยเอาบรรยากาศในการมาเก็บผักหนามอีกรอบนึงค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนจะตกติดต่อกันเนาะ มันก็จะแบบงอกขึ้นมาใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บผักหนามกันค่ะทุกคน เราเอามาปลูกไว้ตามคลองนะคะ คลองในสวนของเราเนี่ยค่ะ พอเขาเกิดมาเราก็เก็บไป ลวกจิ้มมา อันนี้ก็คือผักหนามที่มุ้ยไปเก็บมาตะกี้นี้นะคะ เก็บมาจากตรงนั้นนะคะ เริ่มเก็บตั้งแต่คลองแรกเนาะ แล้วคราวเนี้ย ด้านข้างเนี่ยมันก็ยังมีผักหนามที่แบบว่าแทงยอดออกมาใหม่ๆนะคะ มุ้ยก็จะเก็บมารวมกันอีกนะคะ ภายในเวลาแค่ไม่กี่วันเนาะ แต่ว่าเราได้แบบ ผักหนามเยอะเลยนะคะ จริงๆ ถ้าในสมัยก่อนเนาะ ตอนที่มุ้ยเป็นเด็กๆอ่ะ จะ จะต้องได้ไปเก็บตามคลองตามหนองนะคะ ถึงจะได้กินผักป่าชนิดนี้เนาะ สะออนนะพี่น้องบ้านเฮานะแบบ มันก็แบบอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เนี่ย อย่างใกล้ๆเนี่ยเนาะแบบ ที่ต้องขออภัยในความแบบกล้องนะคะเดี๋ยวมุ้ยขยับมาให้ดูนะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมคะเขาก็จะแทงหน่อขึ้นมาอย่างเงี้ย ซึ่งแบบเป็นยอดอ่อนๆนี้เลยค่ะเราก็จะเก็บไปผัดไปลวกเนาะ เห็นไหม ถ้าเราเด็ดไม่ถนัดเราสามารถที่จะแบบใช้มีดได้นะคะเนี่ย เห็นไหมยอดอ่อนๆเลยอ่ะ แล้วมือก็จะแบบไปเก็บฝั่งนู้นนะคะมาเห็นไหม นู่นนะคะ ตรงนั้นยังไม่ได้เก็บนะคะ เดี๋ยวมุ้ยจะ เอาบรรยากาศให้ทุกคนดูเนาะว่าเราไปเก็บผักน้ำตามคลองมันจะเป็นยังไง ถ้าหน้าฝนนะคะตรงนี้จะลงไม่ได้เพราะว่าน้ำจะขังอยู่ในคลองเนาะ เราต้องใส่รองเท้าบูทถ้าอยากลงจริงๆก็ต้องใส่รองเท้าบูทส่วนฝั่งนั้นนะคะก็มียอดขึ้นมีแต่ยอดสวยๆทุกคนดู ทุกคนดูค่ะ เดี๋ยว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 มุยกลับกล้อง เนี่ยค่ะแล้วทุกคนดูยอดนี้สิยังยาว อ่อนๆด้วย เนี่ย ถัดกันไป เนี่ยค่ะดูนะ เนี่ยเห็นไหม ข้างในนู่นอีก จริงๆเราใช้มีดนะคะใช้มีดเล็กๆเนาะในการแบบ มาตัดเอาจะดีกว่านะคะจะได้ไม่เจ็บมือเนาะสำหรับคนที่แบบว่าฝ่ามือบางๆเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยมุ้ยแบบ มือหนาแล้วนะคะ เนี่ยเห็นไหม เยอะมากแล้วดูสิ ดูตรงนู้นด้วยค่ะ ถัดกันไป มีแต่ดอกผักหนามมาทุกคน แล้วก็จะเด็ดเอาอย่างนี้นะคะ ได้แล้ว ถ้ายอดอ่อนๆแบบนี้นะคะมันจะเด็ดง่ายเนาะทุกคนมันจะเด็ดง่ายๆแต่ถ้าเขาแก่จัดนะคะ หรือว่าแบบแข็งกว่านี้ มันก็จะกินไม่ได้แล้วนะคะก็รอให้เขาแบบ ต้นโต ก็จะมุดเข้าไป ไอ้ ก็จะประมาณนี้ แล้วเราก็ได้ผักหนามที่เราเก็บมา เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้คือนั่งพักเหนื่อยเนาะเพราะว่าร้อนแล้วก็ยุงเยอะด้วยค่ะทุกคนนี่ก็คือผักหนามที่มึงไปเก็บมานะคะเนี่ย มีแต่ยอดงามๆค่ะพี่น้องถ้าสมมติว่าเฮาไปซื้อน้ำตลาดนั่นเสียนบ่บางมองเขาเจ้าก็อาจจะขายกำละยี่สิบ หรือว่ากำละสิบบาทกำละห้าบาทนะคะแล้วแต่บางพื้นที่เนาะแต่ว่าในบ้านอ่าไม่ใช่ในบ้านสิต้องบอกว่า ถิ่นที่มุยอยู่นะคะอำเภอที่มุยอยู่อ่าก็จะขายกันที่กำละสิบบาทเนาะค่ะเพราะว่าอย่างเตมันจะได้กินช่วงหน้าฝนนี่แหละค่ะผักหนามเนี่ยมันจะยอดงามๆเลยแต่ว่าก็แซมมาด้วยอัน ยอดผักขาไร่น้ำนะคะชะอมไร้น้ำ เอามานำสองสามยอดนะคะ มุยสิไปเฮ็ดอีหยังเตหลายปะเนี่ย เฮ็ดได้หลายเมนูอยู่ค่ะ แล้วแต่ว่าเราอยากจะเฮ็ดอันใดกินแค่นั้นล่ะค่ะ สะออนว่ายอดมันอัวนะพี่น้อง เบิ่งดูพุ่นน่ะ เนี่ย บางหม่องสิบบาทก็สิได้ส่ำนี้ หรืออาจจะได้หลายกว่านี้เนาะค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือว่าบ้านมื้อนี่ปลูกซุอย่างที่เจ้าของแบบคืออยากกิน เอ้ย เบิ่งดูพุ่นน่ะมดก็กัดค่ะ อ่า ยอดน้อยๆส่ำนี้มือก็เก็บมาค่ะ เพราะว่าหยังติ ถ้าสมมุติว่าเราลืมมาเก็บเนาะค่ะ โดนไปมันก็สิแทงยอด มันสิแก่แล้วมันสิกินบ่ได้เนี่ยค่ะ พี่น้อง ก็จะประมาณนี้ค่ะ สิบบาทเนาะค่ะ เป็นผักป่า อ่า ได้กินแค่ช่วงฤดูฝน ถ้าผู้ใดแบบว่าอยากกินได้ตลอดทั้งปีก็สามารถที่จะแบบว่าเอาต้นพันธุ์มันนะคะไปปลูกเหน็บไว้ น้ำหมองได้ก็ได้ค่ะ ที่แบบว่ามันหึ่มน้ำคือจังหนองจังสีเนาะ มันจะได้กินตลอดปี เหมือนอย่างบ้านมุ้ยนี่กะ มันก็จะได้กินตลอดปีค่ะ เพราะว่าหยังได้กินน้ำหมาขอบคู่สา อ่า คู่สาก็หมายถึงขอบบ่อขอบสระนะคะ จะได้กินตลอดทั้งปี เพราะว่าเขาจะได้ อ่า คือผักชนิดเนี่ย เขาเป็นผักที่ชอบน้ำนะคะ อร่อยค่ะ สำหรับตัวมุ้ยมุ้ยว่าแซ่บอยู่ แต่ว่ากินดิบบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อผู้ลางคนบ่ทันได้รู้นะคะ ไม่สามารถรับประทานแบบดิบๆได้นะคะ จะต้องเอาไปปรุงสุกเนาะ เพราะว่าผัก ผักน้ำเนี่ยเขาจะมีเส้นใยมีหยางแบบเนี้ย มันจะ อ่า ลักษณะคล้ายๆกันกับผักกาดจองนะคะ จะต้องเอาไปลวกให้มันสุกก่อนเนาะ คลิปนี้ก็บายบายลาไปพร้อมกับยอดผักน้ำนี้นะคะ มือนี้ได้เห็นหอดนาผู้เก็บ คลิปที่แล้วได้เห็นตั้งแต่ต้นผักน้ำแล้วก็มือเด็ดยอดผักน้ำป้อแป๊ะป้อแป๊ะนะคะ แต่ว่าคลิปนี้คือว่าได้เห็นทั้งคนเก็บแล้วก็ได้เห็นทั้งยอดผักน้ำค่ะ ทุกคนขอบพระคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ Mui Rui คนมักพากษ์นะคะ แล้วมาล่อเบิ่งว่าคลิปหน้ามุ้ยสิพาไปไสเนาะค่ะ ในหัวในสวนเฮานี่ล่ะค่ะ เฮ็ดเกษตรผสมผ